สวัสดีค่ะ มาถวายหัวหมูค่ะ ไม่รู้จะทำอะไรเลยมาไลฟ์สดเล่น ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปอะไรนะ ไม่มีอะไรให้ลง ผักเผือกก็ยังไม่โตกันเลย ไม่มี ไม่มีงานปลูกผักอะไรนะ นอกจากคอยไล่ไก่ มาถวายหัวหมูค่ะ <coughs> งานปลูกผักไม่มีอะไร มีแต่คอยไล่ไก่ในสวนนะ ไก่กินผัก ไก่กินผักก็คอยไล่ไก่ ฝนตกเมื่อคืนอ่ะ ตกทั้งคืนเลยอ่ะ ไม่ ไม่รู้ว่า มันมีต้นกล้ากวางตุ้ง คะน้า ผักกาดนะคะ ที่มันลงมาอ่ะ ไม่รู้มันล้มเปล่าว่าตกทั้งคืนเลย แดดก็ไม่มีนะวันเนี้ย ไม่มีแดดเลย น่าตลก น่าตลกนะ บางวันก็ดูดี บางวันก็ขี้เหร่นะ เป็นธรรมดานะคะ นี่คิ้วก็ไม่ได้เขียนนะคะ แต่นี้ก็ปล่อย โอ๊ย ปล่อยหน้าสด คิ้วขี้เกียจเขียนนะคะ คนอื่นอาจจะรักสวยรักงามนะ เราเหรอขี้เกียจค่ะ พาสังขารตัวเองไปไม่ไหวนะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านไปแล้วก็ ไปดูผัก ฝนตกเมื่อคืนน่ะ ผักล้มเปล่าไม่รู้ ผักกาดก็ปลูกไว้ตรงไม่มีแดดนะ แดดไม่มี ไม่รู้จะโตเปล่า เนี่ยหน้าหน้าฝนก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ ปลูกผักกินใบอะไรก็ลำบากนะ มีมีเขาเรียกพูดว่าไงอ่ะ มันมีหลายองค์ประกอบ จะพูดว่าไงอ่ะ มันมีหลายเหตุผลที่ทำให้ผักหน้าฝนมันไม่ค่อยโต ก็คือว่าแดดไม่มี หอยกิน หอยกินนี่คือที่หนึ่งเลย ที่หนึ่งเลย หอยกินหมดนะคะ หอยกิน แล้วฝนตก ถ้าฝนตกอย่างเงี้ย เดี๋ยวหอยมันก็มาอีก ตอนแรกฝนไม่ตกนะ ฝนไม่ตกเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะ ตอนแรกอะไม่ตกประมาณสองอาทิตย์อะ มีแดดดีจังเลยอะหอยหายไป ตอนนี้หอยมาฝนตกหอยจะมาอีกแล้วเนี่ย หว่านผักทีไรตกทุกที แมงลงแมงลักก็ตายหมดแล้ว แต่หว่านใหม่ก็ไม่งอก ซื้อเอาของอะไรวะ ยี่ห้อจุ๋ยเจียอะไรอะไม่งอกเลยห่อนึงอะไม่งอก